อยู่เครื่องนั่นเจ้าบ่แม่นว่าศูนย์แต่ว่าหาตัว
สวัสดี ส อ่าสวัสดี
คันผู้ใดเห็นเป็นศูนย์กับศูนย์ตัวนี่
เอฟ ซี
แต่ว่าก็เห็นเป็นห้าน่ะข้างหน้านี่เป็นสี่ตัวน้อยๆ
ครับผม เอาวันนี้เอาสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม
โอ้ย
วันนี้เดินทางมาตาม
เบิ่งข้างนี่ยังชัด
อ่าเจ๊ตุ๊กครับผม โอ้หืม
แล้วกวดลงเลิกแต่ติเบิ่งกันนะพ่อไหวเออเราคืออยู่หม้องใดอยู่หม่องดีกวดลงให้เราอีก
หืม โอ้คนบ่ บ่ไปใช้ได้อยู่อีกติ่งเลย
อืม
ถ่าอยู่
ป้าพี่น้อง
เราถ่าโอ้เกียดงามเลยว่ะ
หึ ใช่
เขาห่มเขาห่ม
มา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 
ซองในห่ม
ป้าโทษเที่ยง
บ่บ่ทันได้เบิ่งอันท้องเด้อครับเด้อ
ฮะ อืออืออือพี่น้องเอออ่าพญาเต่ามาแล้วพี่น้องบ้านนี้
บ่ทันได้เบิ่งท้อง
เป็นจังไดมาซองเบิ่งน้ำกัน
มาให้โชคติ
เป็นสิมาให้โชคโอ้
เอาไอ้เจ๊แล้วจับเนาะ
เป็นจังได
บ่ละเนาะไผสิจับเนาะ
เอาเจ๊ว่าจับดิ
หึเห็นตัวไหน
บ่ละเนาะเจ้าละมาจับโลด
เห็นตัวไหน
นี่เลขเจ็ดไม่ใช่งามเลย
หึ โอ้ยซองเตาไปน้ำกันพี่น้อง
อืมนี่เลขหนึ่ง
โอ้ย
หึ
ท้องกะสี่เจ็ด
แปด
อ
เออ
หนึ่งเจ็ดื
ม
อยู่ท้องพี่
ฮะ
นี่
อืม
นี่มาแห้งไทย
โอ้
นี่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 
หายเห่งหลายกล่องหลายพี่น้องเอ้ย
อ้าปากแล้วพ่อไหว
อ่ะ ทางนี้
<laughs>
เอาครับพี่ครับ
อืม
แคปหน้าจอไว้
อืม
อื
เห็นตัวใดเนาะครับเนาะเฮ้ยล่ะเนี่ย
ม หึ
นี่เด้ นี่
หึ
แม่นบ่สี่
สี่เจ็ด
เจ็ดเออแม่นเลขสี่งามเลยเลขสี่ไหม
เออ นั่นละ
อืม
เลขเจ็ดเออเลขเจ็ดอยู่เทิง
เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่เห็นตัวไหนไหม
เตาขึ้นมา
โอ้กวด
เพิ่นสิอยู่นี่แต่หลายมือแล้วซ่อมเบิ่งเพราะว่าห้อยอันเพิ่นอยู่จนว่าเลิกลง
โอ้ โอ้กระดองแตกนี่
ยุบดิ
ถือยังบุนี่กระดองแตกนี่
อืมอืมเอาพี่ดิยัง
อืม
เพิ่น
เฮ้ย
นี่ดิ
ตัวไหนล่ะ
บ่เราเจ็บบ่ล่ะห้อยบาดแต่โดนไปพอไหว
บาดบาดแผลแล้ว
โดนแล้วโดน
โดนแล้วติ
ครับ
โดนแล้ว
เศร้าแล้วมันวะ
เพื่อนเข้าแล้ว
อืม
เอา
เอาพี่เห็นยัง
สิ
เดี๋ยวให้เด็กช่วยยกตะหน่วย
โอ้เปิดเลย อืม
โอ้พี่น้องเอ้ยบาดนี่
เตาครับพี่ครับ
อืม
เดี๋ยวสิไปหงายเบิ้งทีหนึ่งรูปแป้งให้
อืม โอ้ขนาดเลยบ่
เออ เออต้องรูปแป้ง
หาแต่รูปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เห็น
อื
ฮะ
พอแห้งแล้ว
ม
เห็นหรอบ่เจ
เออเห็นแล้วล่ะ
อืม
มันปวดแขนเนี่ย
อืม
เออง่ายก็ง่าย
ต้อง ต้องเอาไปไว้หมองใดหมองหนึ่ง
มาฮะ
แม่เอามาไว้อันนี้นะ
เอา อืม
มาขอขออนุญาตเป็นไง
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อืมมาทุกครั้งบ่เคยเห็นเต่า
อืม
มือนี่เห็นเต่าแล้วครับพี่ครับผม
เอาซองซองซอง
เฮาบ่เคยกวดเดินนี่ไงเดินหน้าปูเนี่ยกี่ใบ้ไผ่ถมกันอยู่จนมา
เออ โอ อืม
อืม
อืม ผู้ใดเห็นอย่างไรก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับ
อืม
คนละเขามาอยู่นี่ตะโดนแล้ววะติ
แม่น
เอ้า เพิ่นว่าเห็นเต่ายังเว้นเป็นยังกว่า เลาะที่เที่ยง
อิหยัง
อืมโชคละ
โชคดิ
ดี
เออ
เอามันก็เที่ยงพอดีได้อล่ะนี่
นี่
อืม
นั่นแล้วเพิ่นว่า
มีเช้ามียายอันนั้นเห็นก้อนหน้าเฮาก็จักชั่วโมงนี่ละมั้ง
เออ
อืม
โอ้นี่แหละเพิ่นว่าโอ้ห้าสี่หนึ่งว่าซั่น เอฟ ซี ว่า
อืม
น้อง เอฟ ซีก็เห็นแล้ว
เออเอาเทียตาเจ้าของ
อืม
อืม
อันซอยพ่อใหญ่ยกน้ำเนี่ยล่ะนั่นซอยพ่อใหญ่ยกน้ำเข้าบ้านเนี่ยน้ำแดงนี่
พี่น้องเห็นตัวใดแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังซองเตาครับพี่ครับผม
อืม
อืม
เห็นไหมเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหม
ถ้าบักต้นจะเข้ามันสิลาบ
ห้าเจ็ดเลย
อืม
หมูสู้กินมันเนี่ยเอาก้องเขาอยู่
ห้าเจ็ดเลยนะ แม่นปะ
ซองเอาพี่น้องเด้อ
อืมเลขห้าเจ็ดเลยนะ
อืม
เออเออไม่เป็นไร
เพิ่นว่า ผู้ใดผมบอกต้องฟังว่าว่าเห็นเตายังเว้น
ต้องต้องเดินข้ามถนนไง
โอ้ต้องเดินข้ามถนนบ่โอ้อันนี้เพิ่นอยู่ซื่อๆ
อืม ต้องให้เดินข้ามถนน
เข้าไปขวดหาเพิ่น
ตอนกลางวันตอน
เอา
นั้นดิ
เอ๊ะ อะไร ศูนย์มันมองกล้องศูนย์มันมองกล้อง เห็นเตา
อืม เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้างหลังเอา
อืม เพิ่นเบิ่งทางหลังครับเบิ่งทางหน้าเอาเบิ่งทางท้องบัดนี้ครับอีที่ครับเอา
อืม อืม อืม
เอา
เออเบิ่งคนละทาง
อืม
เบิ่งคนละทางไปเลย
อืม
ให้เพิ่นเบิ่งเอาเองไผ
เอา
อืม
มันโลด
อีที่แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับมาเจอโชคโอ้เจอเตาคือว่าโชคไง
อืม อืม
เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นเป็นหยังจังบาดจังซี่ล่ะหึ
โอ้เพิ่นถืออย่างแล้ว
ตกบ่หยัง
คือห้อยแขวบ่
อืม
อืม
คือห้อยแขว
อืมนี่ฮะ
อืม
ยังกัดเพิ่นมึน
จังว่าคือห้อยอิหยังกัดคันว่าแตกเพิ่นคือสิแตก เป็นจั่งซี้หม้องหนึ่งหม้องเดียว อิหยังกัดบ่อยู่ในน้ำเลยขึ้นมาอยู่เทิงโคก
จังว่า
กระดองเพิ่นนี่แหละเพิ่นนั่น
เออ กระดองสำคัญ
อืม อืม เอาพี่น้องเอาเห็นตัวใดพิจารณาเอาเด้อตัวนี้เด้อ อืม
ส้มกระดองเตา <laughs> ส้มเตาครับ
<laughs> เอา
โอ้ดีใจนะพอไหวแท้บ่แม่นหมาเด้อ
พ่อไป พ่อไป
ฮะเอาเลย
ขี่รถติ
เอาสิเอาไปไว้บ่เก่า
เอาไปไว้หม้องเก่าถมเพิ่นไว้
<laughs> คนจีอยู่ดอกแต่บ่ได้เงิน
เอาเป็นหยังคือบ่ได้เงิน
บ่ซื้อสักตัว <laughs>
เอา คืออย่างหัวมันคือข่อยแท้
อืม ไปซื้อซื้อตั้งแต่ตัวนั่นแหละเจ๊ตัว
มาบ้านพี่น้อง
สี่แปดห้าแปดสี่ห้าแปดสาม
อ๋อ
อ่าตัวห้าเก้าสามมาเอา
อืม
ผมสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ช่องพ่อไหวพารวยค่ะแล้วก็ช่องมหาเฮง
อืม ครับผม อืม
เจ๊ถอยอีกจังหน่อยเดี๋ยวว่า
ครับ
เนาะค่ะ
มันห่อนไหมเออ
เอา
อืม
เอา
พี่อาแม่นเนี่ยเจ๊
อืม
โอ้ยให้พูด ตากล้องของผมนั่นเนี่ย
อืม
ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับผู้ข้าเจ้าโชคดีเนาะ
ครับผม
ครับ
เออผู้ข้าเจ้าซื้อเก้าหา
อืม อืมโอ
อื้
ผู้ใดโชคบ่ดีแม่นผู้ซื้อนะแม่แม่พา
ม
อืม
ซื้อเก้าสี่เพราะว่าเก้า
เออ
โอ้
หาเขาอันเด้
ครับผม
อืม
เออแม่ซื้อตัวเดียวแม่เรียกซื้อเอาตัวเดียวก็คือเก้าสี่
เออ
อืม
แต่ลงให้ก็เป็นเก้าสี่พร้อมแต่ว่าก็ลงทะเบียนรถให้อยู่เด้อล่ะ
เออ เออลงเต็มอยู่
อ่าลงเต็มอยู่ทะเบียนรถแล้วแต่ไผโชคดีเนาะ
อืมครับผม ครับผม
เพราะว่าเมียไปป้องเก้าสี่เลยบ่ได้จักสลึง
<laughs>
ผู้ใดไปป้องเก้าหาก็ได้ก็ถือ
ครับเออ
กับพ่อแม่นบ่ได้จักสลึงซะที่เดียวเพราะว่าก้อนหนานั้นธนาคารเต็มเต็มค่ะ
เออ โอ
โอ
สี่เก้า
้
้อืมโอ้อันแปด
อื ม
นี่ยังก็ห้าสี่แปดสี่
สอง สองสี่เก้า
สองสี่เก้า
ค่ะ
อันห้าแปดสี่ก็ได้บ่
ข้างล่าง
อืม
หาแปดสี่นั่นมันมันนั่น
อืม
อันอาหารยามมื้อแลง
อืม
เออ
อันนี้หมายถึงธนาคาร
โอ
อ้
อืม
ืม
อืม
อืมครับผมอืม
แล้วก็ธนาคารยามมื้อเช้ามื้อเลขออกหั่นนะ
อ่า ครับ อืมพอไว้ขี่รถมาบ่เคยเห็นให้สวก เอฟ ซี จักเทียมีครั้งนี้ให้เต็มเต็ม
อืม
เราก็ให้อยู่ตลอดตั้งแต่มือพ้นจนฮอด
อืม มือสุดท้าย
อืม
มือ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 ก่อนบ่ฮอดมือก่อนนี่
มือเล็กออก มือก่อนอีกหลังเล็กออกก็ได้บ่เจ้
เออ เก้าห้ากับแปดสี่ออกอยู่หั่น
อืม
โอ
ล่ะเก้าห้ากับแปด้สี่ห้าสี่
ครับผม
แปดสี่ออกอยู่หั่นล่ะจนฮอดมือก่อนนี่จังเศร้า
อืม ป้าดตัวครับผม
มันจักมือหลังจากมือเลขออกนะห้ามือ
อืม หามือคว้าเล็กออกอีก
ก่อนเลขออกก็ตั้งแต่มือเจ้ามาน่ะ
ครับผม
อืม
ก็จนว่าหลังมือเลขออกอีกห้ามือก็ยังออกทะเบียนรถเจ้าคือเก่าอยู่
อืม โอ้ครับ
ค่ะ
อืมเอาสำหรับผู้โชคดีนะครับเด้อ
อืม
ก็
อืมขอบบุญขอบคุณครับผม
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะผู้ใดสามตัวแตกก็มีบานนี่
ครับ
ครับ
โอ้โห
เป็นหยังเพิ่นได้สามตัวแตกปูไปหาหอดเฮียน
โอ
เอาเอาปูไปให้โชคอีกแล้ว
้
มีสามคนที่ปูไปหาหอดเฮียน
อืม ครับ
ผู้หนึ่งบ้านเลขที่หาเก้า
เออ
อืม
ผู้หนึ่งบ้านเลขที่เก้าหาผ
อื
ู้
ม
หนึ่งบ้านเลขที่สามหาเพิ่นเลยเอาเก้าใส่เพราะว่าปูเป็นเก้า
อืม
โอ
อ
ข้า
้
ืม
เจ้าเลยพากันได้สามตัว
โอ
อืม
ค่ะก็ดีใจน้ำข้าเจ้าปูไปให้โชคใหญ่
้ ครับ ครับผมครับ
เนาะ ดีใจน้ำซุ่มได้ยังมือแรงบัดนี้
เออ
สามตัวมาแตกยังมือแรงเนาะ
โอ้ครับผมอืม
อันแปดเก้าสี่เจ้านั่นอวยหัวลงแปดหกสี่นั่นคอยละ
เออ
อืม
ไปอวย ไปซื้ออวยข้าเจ้าเลยลอก
เออ
เพราะว่าข่อยเสี่ยงแปดเก้าสี่มันบ่
<laughs>
โอ
ฝันข่อยเลยอ้วย
เออ
อืม
เพิ่นเลยลอกบัดนี้
โอ้
อืม
คนได้ลอกกันน้ำ
เออเพิ่นเลยลอกเอาน้ำ
โอ
อืม
ข่อยเขียน้แปดหกสี่เพิ่นเลยมาลอกค่ะก็
ครับ ครับผม
อืม
ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผมอืม
ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ
อ่าดีอกดีใจน้ำนะครับถือว่าผู้โชคดีนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ดีใจนำสุคนปาฏิหาริย์
ดีใจยังดอกเพราะว่าดีใจเจ้าของทะเบียนรถให้โชคก็เพิ่น
ค่ะแม่น
อืม
ก็บอกอยู่ว่าให้ซื้อน้ำเลขฝัน
ครับ ครับผม
อืม
ผู้ลางคนได้น้ำความฝันบัดนี้
เออ
อืมแม่น
ฝันมีสองฝันหนึ่งฝัน ฝันเห็นเจ้าขี่รถลงมาแล้วถืออัน ลงมาจากประตูหน้ามาเปิดประตูหลังเอาผ้านอันนั้นออกมา
โอ
ครับผ้ม
ผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นจังถืออันประตูหน้าเจ้าทั้งหน้าเจ้าก็เก้าหาแม่นบ่เลข
โอ้แม่นครับ
ครับ
อันเจ้าถือลงมาไตนั่นเพิ่นว่า ไตคือสาม
โอ
อ้าว้
ไตนั่นคือสามเพิ่นว่าไตรนั่น
โอ้คล้ายๆว่า ผ่าไต
ค่าไต
โอ
อ้าว
นั่นคือ
้
เพิ่นไปตียังไงคือเป็นสาม
สาม เอาไตไปเป็นสามเด้
ติ
พระรัตนตรัยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นก็สาม
สี
โอ
ไตนี่แปลว่าสามเด้พอไหว
้
อ
เออ
คันในืภาษาอันนั้นน่ะ
ม
เออ
ค่ะ
พระรัตนตรัย
แมน
สามประการ
พาไตนั่นไตนั่นคือสามไตแปลว่าสามนั่นผู้ข้าเจ้าตี
โอ้
ผู้ข้าเจ้าอัน อันส่งอัน
เขาเจ้า
อัน
เขาเจ้าตีไปทั้งถ้ำ
แมนข้าเจ้าส่งอันทำแน่นั่น
อืม
โอ
ผู้ข้าเจ้ามีค้วามรู้ทางนั่นแน่นั่นข้าเจ้าตีไปยังสั้น
โอ้ พระพุทธนตรัยสามประการ
เออนั่นละแต่พ้ระ
โอ ครับ
พาไตนั่นคำว่าไตนั่นแปลว่าสาม
ครับ
ครับผม
อืม
ค่ะบัดที่นี่ฝันที่สองซุ่มถือน้ำฝันที่สองคือฝันเห็นปูหาเสียน
เออ
แมน
เออ
เออข้าเจ้าตีเก้าหาอยู่ใต้ขี้เห็นตีอากลากอยู่ละ
ครับผม
โอ
แมน
อันเก้าหานั่น
้ครับผม
แมนครับ
ค่ะฝันเห็นปูหาเสียนนั่น
อ๋อเจียว
เออ
นั่นคือซุ่มถือน้ำความฝัน
โอ้ครับผม
ปูเป็ดเก้าเนาะ
อืม
โอ้มีสามฝันผุนฝันเห็นสร้างเผือก
เออ
เออ
อีกข่อยสามฝันงวดก้อนน่ะ
<laughs> เออ
ซุ่มไปเบิ่งทำนายฝันก็เจ้าก็ว่าหนึ่งหาเก้า
อื
อืม
ม
อืม
ทำนายฝันในหนังสือ
สร้างเพื่อกัน
ค่ะ สร้างเผือกนั่นฝันเห็นสร้างเผือก
อืม
เออ
ขึ้นหนึ่งหาเก้าว่าสั้น
อืม
โอ้เจ้แล้วว่าเจ้ย่างเข้าไปหาปู
ค่ะ ข่อยบ่ได้จักสลึงเด้อค่ะเด้อ
ตี ตีเป็นซี่
รัฐบาลไทยบ่ถือเพราะสลึงเพราะว่าข่อยซื้อเก้าซี่ตัวเดียว
ครับ
โอ้ครับ
ค่ะ
อืม
ผม
เพราะว่าเจ้ว่าตีเจ้าของเป็นซี่ปูเป็นเก้า
ข่อย แมน
อืมหาผัดบ่อใส่
อันแม่นทะเบียนรถพ่อไหวนั่นมันก็มีเก้าซี่เก้าห้าแต่ข่อยก็บ่ซื้อเก้าห้าเพราะเขาอัน
อืม โอ
เออข่อย้บ่ซื้อค่ะข่อยซื้อข่อยเลยเรียกไปปองเก้าซี่
ครับผมอืม เออ
ค่ะ
อืม
บ่ถือจักคนผู้ฝากแม่ซื้อกับผู้ซื้อนะแม่อ่าผู้ผู้ฟังเอาเนาะผู้ฟังความฝัน
ครับผมเออ
ผู้ตีเอาฝันถือเบิด
เออ
อื
ถือบัดทุกคน
ค่ะถือเบิดสุ
ม
อืม
คน
มีแต่ซุ่มยืนอยู่นี่แหล้วว่าถือ
ค่ะ
อืม
ก็ดีใจน้ำเพิ่นผู้ถือใกล้วันก็ถือมาซุมือซุมือน่ะ
ครับผม ครับ
บ่ถือมื้อวานนี่มือเดียว
อื
อ๋อ
ม
เป็นหยังมื้อวานนี่บ่ถือก็ลืมเอาลงให้ทะเบียนรถไหม
เออขั้นไหนล่ะเจ๊
ลืม คันเขาเจ้ามาแต่โคราชมื้อวานนี่ลืมเอาลงให้
โอ
ทะเบียนนี่ยัง
มื้อนี้เอาลงให้แล้ว
้
โอ้อันเก้าหนึ่งหกหกกันบ่
เก้าหนึ่งหกหกนั่น
โอ
โอ
มื้อวานลื้มเอาลงให้ไหม
้ เจ๊
อ
เออ
โอื้
ม
เออ
เอามือนี่เอามือนี่ก็ได้
เอากากากาเอามื้อนี้ล่ะ
<laughs>
เลขฝันเนาะเลขฝันเขาเจ้าแตกเล่าสามตัวก็บ่ได้ลงให้ได้แต่ไม่ใช่งุนผู้เดียว
ครับผม โอ
อื้
ครับผม
เก้าสามแปดตรงๆ
ม
เออ
ครับ
ได้ไม่ใช่งุนผู้เดียวกับเป็ดตาเหลียเสียไม่ใช่งุนบ่ได้เพราะสลึงแต่ว่าเราไปบอกผู้อื่นเขาถือเบิด
อืม
อ
เออื
ม
ผู้เพิ่นสิบ่ให้เนาะผู้สิ
ครับผม
ครับ
บ่ได้มันเป็นบางเทื่อ
โอ้ได้ได้ค่าโพดแล้วเนาะก็หยุดไปจักหน่อยเนี่ย
เออ ก็เลยบอกว่าบ่ถือจักมือก็บ่เป็นหยังดอกเออบ่ถือจักมือก็อย่าจมหลาย
เออ เออ
<laughs>
ไอ้ปืนน้ำแน่เนาะ
ค่ะ ก็
อืม
บ่ได้ลงให้เป็นบางมือเนาะเพราะว่ายากค่ะ
ครับผม ครับผม อืม
อืม
อันไล่มาทักหาเอาก็ตอบให้อยู่เด้อค่ะเด้อคันมือใดบ่ลงให้คันไล่ทักมาหรืออันใดทักมาคันลืมลง
อืมเออ ครับ
แต่ว่ามือนี้บ่ลืมลงลงแล้วเนาะค่ะ
อืม ครับผม อืม
ลงให้แล้ว
ลงแต่เช้าพู้นเนาะเจ๊เนาะ
ลงแต่เช้าๆพุ่นค่ะ
อ
อืม ครับ
เพืราะว่ามือนี้มีหลายประเทศก็เลยลง
ม
อืม
ให้เพราะว่าย่านเจ้าของลืมคำมามันยาก
ครับ เออ ครับผม
อืม
อืม เอาเห็นแล้วเด้อครับเด้ออยู่ในเฟซเจ๊หั่นล่ะ
บัดที่นี่ฝันงวดนี้งวดนี้ก็ฝันแล้วค่ะ
เอ้าฝันแล้วครับบัดนี้อ่ะฝันเอา
อืม
เอา
งวดนี้ก็ฝันแล้ว
ได้
ฟังความฝันแล้วไปตีเอาฮะเจ้าข่อยตีบ่แม่น
ครับ
ครับผม
ข่อยตีบ่ถือ
อ่า ครับ
เพราะว่าข่อยตีฝันบ่เป็น
อืม ครับผม
ข่อยฝันเห็นปลาบึก โตบักใหญ่ซ้ำข้วยนี่
ปาด
อยู่ในหนองนั่นนี่นี่หนองข้างน้ำตกหนองหน้าบ้านนี่ละนี่
เออ
ในหนองน้อยๆนี่
น้องสี่เหลี่ยมนี่
หนองนี่หนองหน้าบ้านเฮาเลยนี่
ครับผม
ครับผม
อ่า
มองแพร่ร้อยอยู่นี่
มองแพร่ลอยอยู่นี่
โอ
ป้ลาบึกแล้วก็งูเต็มหนองเลย
โอ้
ในหนองในน้ำน่ะไหนว่าเอามือไปไฟขึ้นมีแต่งูขึ้นมาเต็มอยู่
อืม บาดนี่
โอ้
ซ้ำแขนซ้ำขาเต็มมีแต่งูกับนั่นละปลาตัวใหญ่ๆนั่น
อืมงูกับป่า
งูกับป่าอย่างเดียว
เออมีแต่งูกับปลา
เอาขึ้นมาจากน้ำ
อยู่ในน้ำน่ะ
อืม
อืม
อยู่ในน้ำเอาไม้ไปเคี่ยเอาไม้ไปเฮ็ดจังซี่ก็มีแต่งูขึ้นมาน้ำไม้
โอ
โอ
เอาไม้ไป
้ครับผม
้
จังซี่
อืม
ค่ะ
อืม
ไปตีเอาผู้ใดสิตีว่าจังใด
อืม
อืม
ทุกฝันเนาะสิเป็นรัฐบาลไทยเสมอ
เออครับผม
ครับ
ค่ะ ฝันนี่สิเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่า
ตีว่าจังไหนเจ้ ตีให้แน่
เอา
เออ
ข่อยกะตีแปดเจ็ดแปดเก้า
แปดเจ็ดแปดเก้า
แมน
โอ้ ปลาเป็นแปด
แมน
งูเป็นเก้า
แมนบ่เก้ากับเจ็ดตัวขันเป็นปูก็เป็นเก้า
โอ้มันอันนี้ อันนี้เป็นงูน้อย
งูบ่ใหญ่เด้
งูบ่ใหญ่
งูบ่ใหญ่ปลาตัวใหญ่คักแต่งูตัวบ่ใหญ่
เอาเอฟซีครับ งูบ่ใหญ่
อืม
อืม
ว่าบ่ใหญ่ก็ซ้ำแขนนี่ละ
อ
เออครับผม
เออมีแต่รุ่นซ้ำนี่
ื ม
อืม
บ่เป็นใหญ่โตละหัวฐาน
อืม
ซ้ำแขนซ้ำแข้งนี่
งูน้อยเป็นหยัง เอฟซีครับ ตีบ่ได้ครับ
เอองูบ่ใหญ่
เออ
แต่ว่าปลานี่เป็นปลาบึกเลยล่ะ มาลงหก
อืม
กำลังไหล
<laughs> มาเสียงเจ็ด
อืมฮะ
อืม
แม่นบ่
ขันงูน้อยมาเสียงดิ
สวดฉลูขานเถาะมาลงมาเสง
หกเออ
งูหก
อ่า
มาเสงเจ็ด
บ่ละมาเสียงอ่ะหก
เอา เออมาเสงหก
มาลงใหญ่น่ะหาแต่ว่าขันฝันเห็นงูใหญ่ก็ตีเก้าเลยได้ก็เป็นปู
เอา เออเอาครับพี่ซีครับ
อันนี้งูบ่ใหญ่ค่ะ
เอาตีเอาเด้อครับเพิ่นวางในหกแปดว่าซั่นว่า
เออนั่นล่ะ
เออหกแปดหกแปดเก้าแปดเอาหัวขึ้นหัวลงนะครับเนาะเพราะว่าจังไดกลับมาในนามปูอยู่แล้ว
ตีเอาค่ะ
เพราะว่าอยู่ในนี้
เพราะไว้ข่อยลืมเว้าสู่เจ้าฟังงวดที่แล้วอันมือเลขสิออกข่อยฝันว่ารถเจ้าหน้าสุบเข้ามาในเฮียนข่อย
โอ้
หน้าสุบเข้ามาเลยเด้รถเจ้า
ย มือนั่นโทรอยู่คือบ่บะบ่บ่ได
หน้าสุบมันลืมข่อยได้เว้าสู่ตั้งแต่แม่ใหญ่หุ่นฟังอีกแล้วล่ะเออ้
โอ ย
ข่อยได้เว้าสู่แต่แม่ใหญ่อันนั้นข่อยลืมหน้าสุบเข้าในเฮียนข่อยเลยหน้าบ้านมองเฮายืนท้ายอีหยังนั่นน่ะ
อืม โอ
เออ
นั่นล่ะ
้
มื้อนั่นน่ะเช้ามื้อเลขออก
โอ้ยก็สิได้อยู่คันมันเจเราให้ฟังอะนะ
อืม
โอ้ยมันก็สมควรพอสิได้แล้วล่ะข้อยเห็นคลิปเจ้าสี่หาคลิปก็ว่าให้ซื้อทะเบียนรถพอไหว
<laughs> เออ
เออ
ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นตัว
เออ
อืม
คันบ่แม่น
เพิ่นจังไดมันลืมไปเลยแหม
อันอื่นขี่รถ
เออ
อืม
มันสิแม่นอันอื่นขี้ล่ะ
เออ ก็สี่คลิปหาคลิปก็ว่าทะเบียนรถพอไหวอยู่
อืม ครับ
ครับ
จังซั่นตัว
ครับแม่นแม่น
อืมแม่นอยู่ดอกครับผม
ปูก็เห็นปูหาหัว
อืม
ปู่ก็เห็นปู่หา
เออ
อ่าหาเสียนแล้วก็เจ้เพิ่นก็ว่า
เสียนค่ะ
เป็นหาเก้าเท่านั้น
กับหากับสิตีหาเนาะ
เออหา
เออ
ปู่ก็เป็นเก้า
กะหาครับผม
จังว่าเนี่ยแหล้ว
สีทองโผล่ออกมาจากนี่
อ
อืมื
ในความคิดข่อยนั่น
ม
ครับอืม
คิดว่าแม่นเพิ่นมาบอกให้เฮ็ดอันนั้น
เออว่าว่ามันสิมาเฮ็ดให้
อืม เออแต่ก็คิดว่าสิเป็นเลขอยู่แต่เขาอันข่อยบ่ซื้อ
อ๋อ
เพราะว่าข่อยท้าทายมาสองงวดแล้วท้าทายเลขอันนั่นคือข่อยบ่ซื้อข่อยสิไปซื้อซื้อตัวใหม่นั่นนะ
<laughs> เออ
เออครับผมออกอีหลี
อืม
ออกอีหลี
อืม
คันออกจั่งซี้ก็ถือว่าก็สร้างเนาะ
ครับผม
ครับผมอืมก็ถือว่าดวง
เออก็ตามกับผู้เพิ่นถือเพิ่นก็มี
เอ่อดวงเฮาท่านบ่มีเพิ่นบ่ให้เอาน้อยๆเพิ่นให้เอาก้อนใหญ่ๆ
ผู้ถือแม่น อืมเพิ่นก็
เออ แต่ว่าเพิ่นก็ให้รางวัลที่หนึ่งพุ่นนี้แหละงวดที่แล้วก็ได้เก้าหาเนาะ
อืม
<laughs>
เออแต่ว่าเฮาหังว่า เฮาดวงบ่ทันถึงบ่
อืม
สิแม่นตัวเฮ็ดบุญหลายๆพอไหวเจ้า
เอา เออเอางวดนี้เต็มๆซะงูกับป่า
งูกับป่า
งูกับปลาไปตีเป็นเลขเอาเด้อค่ะ
อืม
อืม
ครับผม เอาใส่ละกระดาษ
อืม
<laughs> มาเขียนไว้มันสิลืม
อืม เขียนไว้ เอาพี่น้องเนาะก็มี ที่เพิ่นให้มาก็คือแปดเจ็ดแปดเก้าอย่าลืมแปดหกพร้อม
อ่าแปดหกแปดเก้าแปดเจ็ดนี่ละ
เนาะ อ่า อ่าครับผม เนาะเบื้องต้นของเจ๊ตุ๊กเป็นเลขเพิ่นฝันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
แปดหก
อ่า แคปหน้าจอ
แปดเก้า
อืม อืมครับผม
แปดเจ็ดบ่
แมน
แปดเจ็ดแปดเก้าแปดหก
เอา ซ้ำนี่แหละเนาะ
ครับ
แมน
อืมครับผมเอาเบื้องต้นครับพี่ครับ
อ่า
เอาไปก่อน
ตาย
เอาไป
ครับ
อืม
มาถืออันไหน
เอาเอาเอาง่ายเลย
อ่ะ เอาบ่ทันได้เขียนบ่เป็นหยังเอาเขียนแต่ตัวเลขลงไปก่อน
ว่า <laughs> เอาไม่ได้เขียน
<laughs> ฟ้าว
อันอีกตัวหนึ่งบ่รู้สิตีหยังเนาะ
ครับผม
ก็
อืม
เอา เอฟ ซี นี่คือเบื้องต้นไปก่อนนะครับเนาะ
ไปฝันใส่ อันนี้เลขฝันตีได้สองตัวเพราะว่าฝันเห็นสองอย่าง
อืม ครับผมอืม
อืม
คืออยู่ในน้ำมือน้ำสิเป็นหนึ่งให้จังได
อืม ก็คิดว่าดอกเกียอยู่ในสระเด้
อืม
อยู่ในสาไหม
อืม
อืม
อยู่ในสระ
สาเฮาบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมพ่อปันใดนั่นนะก็คือ
อยู่ในสระเพิ่นก็สิเอิ้นว่าซีตัวเนาะเอาไว้
อืม
ที่
ไหนให้ เอฟ ซี ตีเอาไปเนาะ
ผู้ลางคนก็ว่าอยู่ในหนองก็ไปตีเป็นหนึ่งคือเก่าแหละ
เออ
<laughs> ตีเอาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ตีเอารวดครับ
ในน้องนี่เออ
ก็คือเพิ่นอยู่ในน้ำนั่นล่ะ
ผม
ถ้าอยากได้สามตัว
ครับ
ค่ะ
เนาะ
เอออะไรสามตัวเบิกตัว
อยากได้สามตัว
ผู้ใดอยากได้สามตัวหาตัวใส่
อืม
เอาแปดหกแปดเจ็ด
อ่า
ข้ามไปคือแปดแปดเป็นแปดเก้าตีตามตัวอักษรครับพี่ครับผม ตัวใดว่าข้าม เอฟ ซี มากก็เอาไปนำได้เลยครับเด้อ
อืม
เพราะว่าความฝันของเจเจกับเราความฝันให้ฟังแล้ว เอฟ ซี ก็ไปเดียวทีนึงบางที
อื
เอฟซี
ม
ตีแม่นกว่าทั้งทีมงานทั้ง
อืม
แม่นเอฟ
เจได้ครับอืม
ซี นั่นล่ะผู้เพิ่นตีแม่นเพิ่นตีเป็นน่ะผู้เพิ่นตีเป็นเพิ่นถือ
ครับผม แต่ว่างูนี่หลาย
หลายค่ะ
อืม
บ่ได้มีตัวเดียว
ครับแต่ปกติเจฝันเห็นงูนี่เป็นหยัง
แล้วแต่น้อยแต่ใหญ่แล้วแต่ขนาด
เอางูน้อยละเจ๊
<laughs>
อืม
กะคันข่อยฝันเห็นงูกะก่อนอื่นข่อยถือเลข
เออ
โอ้
เออ
คือคือไม่โชควะทำไม
ข่อยบ่ทันได้ตีคือซื้ออันใดข่อยก็ถือพ่อข่อยประมาทว่างวดวังหนึ่งหันข่อยฝันเห็นปู่หาเสียนน่ะนะข่อยในความคิดข่อยคือ
อันดับแรกเลย เออ อ่า
ครับ
จังใดกูก็ถือ
อืม
ข่อยก็เลยซื้อตัวเดียวเก้าซี่นั่น
อืม อ
อ๋อ
เลยบ่ถือแต่ว่ามันถือก้อนหนานั่นน่ะนะ
ืม
ครับผมอืม
มันถือ แล้วมันก็ถือยามมื้อแลงเออถือ
อืม
ครับ
ยามมื้อเช้ากับถือยามมื้อแลง
อ๋อมาถึงแล้ว
อืม
เออมันถือแล้วค่ะ
อ๋อ
อืมเอาพี่น้องแคปหน้าจอ
อืมครับ ครับแคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม
เนาะ เนาะ สำหรับของเจ๊ตุ๊กต่องวดครับผม
อืม ครับผม